สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกันค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านปอกมา <laughs> นะคะ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่าย อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิยา เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวเก้าฐานลายมือโงเห้งโหราศาสตร์ไทย รวมไปจนถึงไพ่ออราเคิลนะคะ ประมาณนั้นเนาะนะคะ และวิชาที่โด่งดังสุกๆเลยนะคะ กับวิชา ก่อน ดาวนำโชคค่ะ นี่นะคะ วิชาดาวนำโชคเนาะเป็นวิชาที่โด่งดังมากๆ ดังมานานแล้วล่ะ ไม่ใช่เพิ่งดังนะคะ จากการคิดค้นนะคะ จากการใช้ศาสตร์สูตรของดวงดาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาโหราศาสตร์ เป็นวิชานู้นวิชานี้เอาเข้ามาแมทชิ่งเข้าหากัน บอกได้เลยว่าแม่นมากๆเลยค่ะ จากประสบการณ์ 16 ปีบอกได้เลยว่ามันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆค่ะ แล้วก็สามารถได้ชัดเจนเลยว่างวดนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นจริงๆเหรออาจารย์จริงค่ะนะคะ ไม่เชื่อมาพิสูจน์ศาสตร์กันเนอะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในตำแหน่งของตรงนี้นะจะบอกได้ชัดเจนว่างวดนี้ตัวนี้มา อย่างเช่นในส่วนของ VP เนี่ยอาจารย์บอกไปว่างวดนี้เด่น7นะคุณไปดูล็อก7สิ เกิดอะไรขึ้น 709 โอ้โหเป๊ะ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 ปุ๊บปะ <laughs> นะคะว่าไปเนาะนะคะ ก็จะโดดเด่นมากๆนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการใช้สูตรหนึ่งค่ะนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวไปถึงคิวตรงนั้นแล้วค่อยคุยทีเดียวแล้วกันนะคะ เรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าผลงานแต่ละงวดเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ขอพูดในส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านก่อนแล้วกันนะคะงวด <coughs> ขอโทษค่ะ มีไอเล็กน้อยเพราะเจ็บคอมานานละ มีหายสักทีนึง เนาะต้องเอาคอไปจุ่มกับน้ำมะนาวแล้วเกลือขัดขัดขัดจะได้หลุดออกมาสักทีหนึ่งคันคอเกิน <laughs> นะคะ ประมาณนั้น ในราศีพฤษภอะค่ะ อาจารย์ให้ 9779 ค่ะนะคะ แล้วก็ให้ 97 ตรงๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของราศีธนูค่ะ ให้ 1991 นะคะร่างโอ้โหเป๊ะมากไม่รู้จะเป๊ะยังไงแล้วล่ะเนาะนะคะ โอเคค่ะสำหรับในส่วนของ ทักษาพารวยทักษาพารวยก่อนละกันเนาะ กระดานเยอะ <laughs> ในส่วนของทักษาพารวยค่ะ งวดนี้นะคะออกวันอาทิตย์ค่ะ ออก 91 ร่างตรงๆค่ะ และก็ 97 บนตรงๆ และออมสินค่ะ 40 บนตรงๆบนตรงๆนะคะออก004ข้างล่าง66เนาะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็รอบนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปดูได้เลยนะคะว่าอาจารย์พูดว่าอย่างไรบ้างเนาะนะคะ ในส่วนของ เลขเด็ดตาทิพย์ นะคะในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์งวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ให้6163เนาะ163งวดนั้นเนี่ยที่อาจารย์ไม่ได้ให้9เหตุผลเพราะว่า อาจารย์เคยพูดอยู่เสมอนะคะ6กับ9เดียวกันแต่ว่าที่ให้6เพราะว่าดาวศุกร์วันนั้นมันย้ายดวงดาวมันย้ายจึงส่งผล <laughs> ลิ้นพันกันซะแล้วนะคะจึงส่งผลให้อาจารย์เลือก6มากกว่า9แต่ก็ไม่ผิดกติกาเพราะอาจารย์พูดเสมอนะคะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเนาะนะคะแต่มันออกไหมมันออกค่ะ6แต่มันไปออกในส่วนของออมสินค่ะ6 6นะคะอาจารย์ขออนุญาตกลับเลขแล้วกันนะคะเพื่อเป็นการง่ายต่อการพูดเนาะจะได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้น9อะไร91ค่ะและ97ค่ะนะจ๊ะแม่นมะมะเลยอ่ะแม่นมะมะเลยแล้วก็2ตัวล่างค่ะ3ตัวล่างไม่ใช่2ตัวล่าง2 2 2 6 5ค่ะอย่างนี้นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็รอบนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปเลขเด็ดตาทิพย์ไปเลยนะคะ ในส่วนของ VP ค่ะอาจารย์ย้ำเลยนะคะว่าเน้นบนเลข7ให้รูดไว้นะคะให้วิ่งไว้ไม่ใช่รูดไว้ให้วิ่งไว้นะคะประมาณนี้ซึ่งคุณก็ไปดูที่ล็อก7ค่ะ ง่ายงี้เลยเหรออาจารย์ <laughs> อาจารย์ให้เด่น7ค่ะ7บนคุณไปดูที่ล็อก7ค่ะลากลงมาคือ709แบบนี้ค่ะง่ายมากนะคะประมาณนี้เลยแต่ว่ามันก็ อย่างบางงวดที่มันง่ายมันก็คือง่ายอะค่ะแต่ถ้าบางงวดมันไม่ง่ายก็ต้องเข้ามาเรียนอาจารย์จะสอนทริคในการหาเลขเด่นในวันนั้นว่าเลขเด่นมันคืออะไรแล้วเอาไปจับดูล็อกไหนล็อกไหนถึงจะรวยนะคะลงทุนเพียงแค่ 3,600 บาทคุณจะได้กำไรถึง 20,000 กว่าบาทอย่างแน่นอนค่ะแล้วไม่มีคำว่าขาดทุน <laughs> แหมจานเน่ขาดทุนไม่มีค่ะนะจ๊ะนะประมาณนี้เลยเนาะบอกได้เลยว่าเลขเด่นมากๆเลยนะคะ นะ สูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่าสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะไม่ออก <laughs> ไม่ออก นะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ตลอดเลยนะ นะคะว่างั้นเลยเนาะนะคะแล้วก็ อาจารย์จะสอนทริคให้กับคนที่เข้ามาเรียนสูตรหนึ่งด้วยนะคะ ค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทเองนะสูตรหนึ่งนะคะ ง่ายกับการที่จะหาเงินใช้โอ้โหง่ายอย่างนั้นเลยแล้ว แล้วด้วยยุคสมัยที่มันมีเรื่องของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะ แย่ลงอะค่ะนะคะขาลงเนาะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนิดหนึ่งนะคะเรามาดูเลขดับบนกันค่ะ เรามาดูสถิติเลขดับบนกันเนาะเลขดับบนค่ะ งวดนี้ออก97เรามาสแกนดูนะคะว่า97ของอาจารย์มีไหมตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะเลขดับของบนเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเช่นนะจริงๆละจะบอกให้เนาะนะคะมันก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการลดต้นทุนเลยทีเดียวค่ะนะจ๊ะไม่ต้องไปลงทุนเยอะแต่คุณเอ้าก็ฉันชอบ29อาจารย์นะมาห้ามอะไรฉันล่ะไม่ได้ห้ามค่ะแค่เป็นแนวทางถ้าคุณชอบ29แทนที่คุณจะซื้อลอตเตอรี่สัก10ใบคุณก็เหลือสักใบนึงนะติดใบนวมหน่อยแค่นั้นพอไม่ต้องไปเยอะนะคะ เนาะนะคะ แต่ส่วนใหญ่เลขดับบนอาจารย์ค่อนข้างจะหลุดยากหลุดยากยาก <laughs> เด็กวัยรุ่นก็พูดอย่างนี้กันเนาะจำลูกพูดมานะคะเลขดับล่างนะคะงวดนี้ออก91เรามาดูกันค่ะว่ามีไหมตุ๊ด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 นี่เด็กดับล่างเด็ก ลิ้นชอบพันกันดับล่างไม่มีค่ะแสดงว่าดับของเราเอาอยู่ นี่ค่ะนะจ๊ะแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ค่อนข้างจะมั่นใจเลข1ด้วยก็เผอิญไปตรงกับเลขรถลูกสาวนะคะก็คือ991เนาะก็อาจารย์ก็เลยถูก91ไปนะคะถ้ามันออก991อาจารย์ก็ รวยหลายแสนเลยแหละเนาะแต่เผอิญว่าอาจารย์เล่น91อย่างเดียวเนาะก็เลยถูกลอตเตอรี่ ถูกเฉพาะลอตเตอรี่นะคะ6ใบค่ะนะจ๊ะนะสิบอกให้ เนาะแต่หายไปใบหนึ่งไม่รู้หายไปได้ยังไง ไม่รู้ไปไว้ไหน เสียใจถ้ามันนะคะประมาณนี้เนาะโอเคเรามาดูเรื่องของราศีไหนจะจับเงินล้านกันว่างวดนี้ราศีไหนจะจับเงินล้านอาจารย์จับได้ไพ่ของราศีเมษนะคะได้ไพ่ของคำว่า High Priestess เขาบอกว่าช่วงนี้ราศีเมษอ่ะอาจจะมีเรื่องขี้น้อยอกน้อยใจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะบางที มันคิดไปแล้วมันไม่ได้ดังที่เราปรารถนาไว้ก็มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลใจอยู่ก็ทำใจร่มๆแล้วกันนะคะบางสิ่งบางอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นหลังเมษาไปแล้วเนาะถึงจะดีขึ้นดังนั้นอดทนรอไว้แต่คนราศีเมษไม่ได้จนหนทางนะ เป็นช่วงจังหวะโอกาสดีๆมีโอกาสของการไปศึกษาเล่าเรียนเรียนต่ออะไรก็ว่าไปค่ะถือว่าดีนะคะเป็นคนที่มีมันสมองเป็นเลิศนี่นะคะแต่เสียอย่างเดียวคือเป็นคน หยิ่งทรนงไปนิดเดียว นะคะ ประมาณนั้นเนาะเลขของคนราศีเมษอาจารย์จัดให้36ค่ะ ต่อไปค่ะ คนราศีพฤษภนะคะ ได้ไพ่ของเขาว่า The Fool เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีพฤษภมีอารมณ์หรืออารามของความรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆเซ็งๆนะคะ ว่างั้นเลยเนาะ แล้ว โดยเฉพาะตอนนี้มันมี9เกตเกตกับศูนย์มากุมรักกัน ยิ่งทำให้รู้สึกหัวร้อนง่ายหงุดหงิดง่ายได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เป็นช่วงของการที่เจ้าชะตาอาจจะมีเซนส์หรือลางสังหรณ์แม่นมาก แม่นมากนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยเนาะก็สามารถเสี่ยงโชคได้กับหมายเลข 53 ค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีมิถุนนะคะ ได้ไพ่ของคำว่า The World ซึ่งหมายความว่าเจ้าชะตาช่วงนี้ชีพจรรองเท้าค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะ เดินทางไกลหรือไปต่างจังหวัดบ่อยครั้งนะคะ เป็นช่วงของการที่อาจจะมีคนมารักมาชอบ มีคนปิ๊งปิ๊งปิ๊งแต่จะเอาไม่เอาอีกเรื่องนึงนะ ก็พิจารณา แต่ว่าดวงคนอย่างเงี้ยค่ะ ได้คู่ต่างชาติจะดีกว่าแต่คู่คนไทยเนาะนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ในเรื่องของการงานถือว่าช่วงเนี้ยมีจับงานหลายด้านหลายอย่างได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เลขที่อาจารย์มอบให้ก็คือ 64 ค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีกรกฎค่ะ ได้ไพ่ของคำว่า The Magician ช่วงนี้คนราศีกรกฎจะมีงานมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะงานที่มีเกี่ยวกับเรื่องของหมอดู เซนส์ลางสังหรณ์ได้ไหมได้ เจ้าชะตาเป็นคนมีเซนส์ลางสังหรณ์แม่นมากนะคะ พูดถึงใครฉันนะสิฉันนะสิ <laughs> นะคะ มีลางสังหรณ์แม่นมาก แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร พร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ไหมก็ได้ค่ะ เป็นที่ปรึกษาให้ชาวบ้านเขาเป็นอย่างดีค่ะ แล้วถ้าใครเบอร์โทรศัพท์เสียก็สามารถคุยกับอาจารย์ได้นะคะนะประมาณนั้นเลยเนาะเลขที่จัดให้ในงวดนี้ก็คือ 73 ค่ะ ต่อไปค่ะ คนราศีสิงห์ช่วงนี้ได้ไพ่ของเขาว่า The Tower เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีสิงห์ใจร่มๆนะ อย่าใจร้อนอย่าหัวร้อนง่ายนะ มันจะหงุดหงิดเอาปบเวาอ่ะเนาะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะจ้าเล่งๆอ่ะนะประมาณนั้นโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของครอบครัว ระวังการท้าเลิกท้าหย่าปัญหาเรื่องของ ความไม่สบายกายไม่สบายใจเนาะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเยอะแยะค่ะ แต่สู้สู้แล้วจึงจะชนะนะคะ ประมาณนั้นเลยใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างมีทางออกทางแก้เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปปัญหาทุกอย่างมันมีสิ้นสุดแน่นอนค่ะ ถ้าคุณไม่หยิบไม่ยะไม่ล้างปัญหาตรงนั้นเอาไว้กับตัวของเราเนาะกับหมายเลข68ค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีกันนะคะโอ้โหอันนี้อิจฉาอิจฉาอิจฉา นะคะ ได้ไพ่ของคำว่า The Wheel of Fortune เขาบอกเป็นช่วงของชีพจรรองเท้าค่ะล้อหมุนจึงได้ตังทำอะไรก็ตามจะมีเหตุมีปัจจัยทำให้เราได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โดยเฉพาะเลขบ้านเลขรถให้ไปดูเอามากๆ จะมีโชคกับมันนะคะ ประมาณนั้นเนาะเลขที่จันจัดให้คือ 92 ค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีตุลนะคะ จับได้ไพ่ของเขาว่า The Empress เขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาเป็นคนที่อาจจะมีออกท้วมๆเล็กน้อยนะคะแล้วก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมคิดทำอะไรก็ทำได้เลยค่ะไม่ต้องกังวลใจเพราะแล้วก็เรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นโดยเฉพาะกับเลข3นะอาจารย์เน้นเลยนะคะคนราศีตุลลองเอาไปผนวดดูนะคะเลขที่อาจารย์ให้กับคนราศีตุลคือ16ค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤศจิกได้ไพ่ของคำว่า The Star ช่วงนี้คนราศี พฤศจิกเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการที่เหมือนกับ งานเก่ากลับมาทำใหม่ได้ไม่ได้มีเกณฑ์ของการทำงานหลายๆอย่างได้ไม่ได้เรื่องของความรัก หล่อเลือกได้สวยเลือกได้นะคะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็คือ2คนขึ้นไปให้เลือกให้ตัดสินใจว่าชอบคนไหนช่วงนี้อาจจะมีญาติโยมหลายคนเข้ามาพึ่งพาอาศัยเพราะคุณเป็นคนเก่งนี่นะคะนะก็สู้ๆนะคะคุณเป็นคนเปิดเผยจริงใจก็โอเคค่ะนะคะกับหมายเลข80ค่ะต่อไปค่ะคนราศีธนูได้ไพ่ของคำว่า The Sun ช่วงนี้คนราศีธนูคิดจะทำอะไรลุยค่ะนะคะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนมีโอกาสของการที่จะบุกเบิกหรือทำอะไรได้อย่างแน่นอนมีโอกาสของการออกรถป้ายแดงได้ไหมได้ค่ะนะคะประมาณนั้นเลยแล้วก็ราศีธนูช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ของความเป็นเด็กๆเล็กๆนะคะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะแต่ทำอะไรแล้วต้องได้ดั่งใจตัวเองถือว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนกับหมายเลข58ค่ะต่อไปค่ะคนราศี มังกร ได้ไพ่ของคำว่า Hermit ช่วงนี้คนราศีมังกรอาจจะเป็นช่วงของการเก็บตัวไม่ยุ่งกับใครไม่สูงสิงกับใครไม่ยุ่งไม่เอาอะไรทั้งสิ้นโนว่าอย่างนั้นเลยจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็เป็นช่วงของการอาจจะเจอสังคม แคบลงไม่วุ่นวายกับใครแล้วก็เป็นช่วงของการศึกษาหาความรู้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันกับหมายเลข26ค่ะต่อไปค่ะคนราศีกุมได้ไพ่ของคำว่า The Chariot เพราะว่าช่วงนี้ คนราศีกุมอาจจะเหนื่อยต้องสู้ต้องบุกบ่าฝ่าดงต้องโอ้โหสารพัดเลยทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะประมาณนั้นมีแบ็คมีผู้ใหญ่คอยผลักดันคอยหนุนนำได้ไม่ได้แต่เรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องนะอาจจะต้องปรับจูนเข้าหากันปรับทัศนคติเข้าหากันนะคะแล้วความรักจึงจะไปได้ดีเนาะนะคะกับหมายเลข67ค่ะต่อไปค่ะราศีมังกรจันบอกยังไม่รู้26ค่ะมังกรนะคะ26 26 เจ็บคอแล้วก็ ปากเป็นแผลมันก็เล้นทันตัน เนาะแล้วก็ ราศีกุมนะคะ 67 ค่ะนะอาจารย์พูดไปแล้วนะ67ต่อไปค่ะราศีมีนอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า judgment ช่วงนี้เป็นช่วงของทุกข์หนักอึดอัดใจทุกข์ใจเวรกรรมตามมาผจญโอ้สารพัดสารเพเนาะก็ช่วงนี้คนราศีกุมก็ ราศีมีนพูดผิดค่ะคนราศีมีนต้องหมั่นเพียรพยายามสร้างกุศลให้มากๆศีลทานภาวนาให้มากๆนะคะจึงจะผ่านวิกฤตปัญหาไปได้อย่างดีนะคะอาจจะบริจาคเลือดได้ไหมได้บริจาคลงศพได้ไหมได้หรือเข้ากรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนาได้ไหมได้นะคะปล่อยนกปล่อยปลาได้ไหมได้ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจได้ไหมได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูมาครองราศีมีนและยังได้ไพ่ของ judgment ด้วยจึงบ่งบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลก็ขอให้ผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะส่วนเรื่องของเลขก็บอกว่าให้ไปขอจากจิตวิญญาณ หรือจากเลขฝาโลงโอ้โหอย่างนั้นละค่ะเด็ดนักเชียวนะเลขฝาโลงเลขอะไรก็ว่าไปเนาะเลขคนตายก็ได้ค่ะเลขอายุของเขาก็ได้ก็จะมีโชคเกิดขึ้นนะคะสร้างกุศลผลบุญเอาบุญเข้าแลกแล้วคุณจะมีโชคค่ะนะคะกับเลขจิตวิญญาณนั่นเองนะคะกับหมายเลข83ค่ะโอเคพูดไปทั้งหมดแล้วนะคะกับ12ราศีราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะอยากจะเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายนี่ค่ะ หมายเลข 0815915987 0815915987 ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เนอะนะคะหรือถ้าท่านอยากจะสั่งปฏิทินช่วงนี้ลดราคา ไม่ได้ลดราคาพูดผิดค่ะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นแถมนะคะก็คือแถม VIP ให้อีก3งวดฟรีๆค่ะนะคะแล้วก็ได้ ของปี66ฟรีอีกด้วยนะคะ3งวดเนาะจนถึงสิ้นเดือนธันวานะคะแล้วก็รอบปัจจุบันเนี่ยที่ถูกก็คือนี่ดูก่อนผลงานนะคะ6 97 ตรงๆเลยค่ะนะคะสำหรับ หวยรัฐบาลเนาะนะคะปี67รอบนี้ออกมาแล้วนะคะใครอยากได้ให้รีบ จองจับจองให้โดยเร็วนะคะเพราะของมีจำนวนจำกัดพอถ้าทิ้งไว้นานๆถ้ามันหมดไปแล้วอยากได้ก็อาจจะเป็นไฟล์ภาพแทนแล้วนะคะในราคาเพียง 2,999 บาทค่ะนะคะสำหรับ VP นะคะถ้าท่านบูชาหิน1เส้นนะคะท่านจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรนะคะหรือถ้าท่านบอกว่าอยากได้10งวดเลยก็อันนี้เลยค่ะนะคะก็เป็นไทเกอร์อายหินหยกเขียวนะคะ ปีเสียเป็นปีเสียจกน้ำผึ้งนะคะ3เส้นคุณจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย10 งวดค่ะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก 50% ได้ทั้งสูตร1และสูตร2เข้าไปร่วมด้วยค่ะนะคะประมาณนี้เลยเนาะโอเคอาจารย์อาจจะต้องใช้เวลาเยอะแล้วอย่าลืมนะคะช่วยอาจารย์ต่ายนิดนึงด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกริ๊งริ๊งริ๊งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์อาจจะต้อง bye bye ลาก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย